ไอ้หนุ่มน้อยมาซื้อปลอกแฮนด์นะครับ สีนี้ใช่ไหม110 ไอในรถคันไหนนี่ มาแล้วครับคันนี้ ใส่ปลอกแฮนด์นะครับ อันนี้สีอะไรนายนี่
สีน้ำเงิน
น้ำเงินนี่เนี่ย
สีฟ้า
ฟ้าฟ้าเนาะ อันนายรู้ว่าใส่ปลอกแฮนด์นี้ความแรงจะเพิ่มขึ้น เพราะเราบิดเยอะมันก็แรงไงใช่ไหม ฮะจอนนี่ วันนี้ช่างจอนเปลี่ยนอีกแล้วครับ จอนถ้าเปลี่ยนปลอกแฮนด์ที่ร้านเราแล้วความแรงจะเพิ่มไหม
เพิ่มครับ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันบิดไปนิ่มมือครับ
ทำให้บิดได้เยอะกว่าเดิม
ปลอกแฮนด์มันนิ่ม
สนุกสนานเทคนิคการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับบางท่านอาจจะเปลี่ยนเป็นแล้วแต่ร้านก็มีเทคนิคนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะยังใส่ไม่เป็นนะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาแนะนำให้ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญของเราเองนะครับ ร้านนี้ช่างจะเชี่ยวชาญทุกคนนะครับผม ไม่งั้น ทมอเตอร์จะ การถอดนะครับ น็อตตัว ข้างบนและน็อตตัวล่างอีกหนึ่งตัวพร้อมกับกิ๊บตัวนี้นะครับสองข้าง สำหรับเวฟ 110i นี่ครับมีกิ๊บซ้ายขวานะครับผม กระจกไม่ต้องถอดนะครับ มีบางท่านก็ถอดกระจกถอดตัวนี้ออกหมดเลย แต่สำหรับ ร้านเราไม่ต้องถอดนะครับถอดแค่นั้น
แล้วเราฟันเลย จ้าบ
แล้วก็จะมีน็อตเบอร์ รู้สึกจะเป็นเบอร์8นะครับอยู่ข้างใต้หนึ่งตัวยกได้โชว์กี่ไว้ได้ไหมตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ โอ้ใช้ความรุนแรงทำไม ใช้ความรุนแรงทำไมจอนเพราะอะไร
มันดื้อครับ
อ๋อตอนนี้มันออกแล้วใช่ไหม
ครับออกได้แล้ว
ว่าไปไหน เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าจะเอาแบบไหน ลูกค้าครับจะเอาหลอดไฟแบบไหนอย่างดีเลยหรือว่าธรรมดาครับผม
เอาแบบอย่างดีเลยครับ
อย่างดีเลยเนาะ
แบบรถวิ่งเร็วๆครับ
เอายี่ห้อออสแลมออสแลม เป็นหลอดอย่างดี
ออกสเลฟ
หลอดออกมาดูก่อนนะครับวิธีถอด
ขั้วละลาย
ไม่เลย
ขั้วหลอด
ไหน โอ้นะครับ สำหรับหลอดรุ่นนี้ละลายเลยนะครับเพราะเปิดทั้งวันทั้งคืน ขั้วละลายนะครับ ตูดหลอดนะครับละลาย ส่วนขั้วไฟหน้าไม่เป็นไรนะครับแต่ตัวนี้ละลาย ส่วนหลอดที่เราใส่ให้ลูกค้าวันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ ออสแรมนะครับ เฮ้ยหน้าวาน เธอมาแกะโชว์หน่อยว่ามันถ้าใส่หลอดนี้จะไม่ละลายยังไงเอามาดูก่อน
แกะโชว์เนาะแกะคุย
นี่ระบาเลย อันนี้ นะครับหลอดออสแรมเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตรงก้นมัน ตรงนะครับจะมีเหล็กมาครอบอีกรอบหนึ่งครับ
ตัวนี้ผุแล้วเนี่ย
มีเหล็กมาครอบกันละลายนะครับสำหรับหลอดรุ่นนี้เป็นหลอด35 วัตต์ ใส่เลยครับวิธีใส่เดี๋ยวก่อน เอาตรงไหนมันเป็นนูนเป็นอะไรตรงไหนบอกลูกค้าด้วย
อันนี้เป็นจงครับ
ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบมีแหลมๆออกมานะครับ เวลาใส่ก็ให้ตรงกับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ให้มันตรงกันเอาใส่ช้าๆให้ลูกค้าดูหน่อย นี่นะครับนี่นี่ครับนี่บางท่านใส่ผิดนะครับหันมาผิดที่ ทำให้เปิดสูงต่ำไม่ได้ ครับแล้วก็เอาพลาสติกหุ้มกันชื้นครับผม กันน้ำเข้า ลูกค้าจะใส่ไฟ จะใส่ตัวปิดไฟหน้าไหมครับ ใส่ไหมกันหลดขาด
ใช่เลยครับ
ใส่สวิตช์3
สวิตช์3 สเต็ป
step ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับการใส่ก็ ย้อนเหมือนการถอดนะครับ ใส่ไปแล้วก็มีน็อตเบอร์8ข้างล่าง1ตัว ไม่ต้องถอดเยอะนะครับ น็อตเบอร์8ข้างล่าง1ตัว พร้อมกับกิ๊บตรงนี้ข้างละตัวครับผมสำหรับรุ่นนี้
นะครับ
อะไรนะ
ขีด
เอานะครับแล้วก็กิ๊บข้างละตัวครับล็อก นี่นะครับเทคนิคเปลี่ยนหลอดไฟไม่ยากนะครับ
คงไม่ใช่นะครับ
ลูกค้าอาจจะทำเองได้หรือว่าถ้าไม่ได้ก็มาที่ร้านนะครับหรือดู YouTube ของเราทำเป็นแน่นะครับ นี่ง่ายๆนะครับ ส่วนใส่ปลอกแฮนนะครับต้องเจียหน่อยต้องเจียขอบนิดหน่อย เจ้าของก็ลุ้นระทึกครับว่าจะได้บิดแล้ว มันจะแรงจริงหรือเปล่าเนาะคิดแบบนี้ <laughs> ใส่ปลอกแฮนด์แล้วมันจะแรงจริงหรือเปล่าเนาะกำลังยืนคิดอยู่ ใส่ปุ๊บ สวยเลยนะครับสำหรับคันนี้
แบบ
เอาต่อเข้าหน่อยสิ
ฉะสันเอล
เดี๋ยวลองดำสิมั้ยดำโชว์สิมั้ยนะ ว่าไง
ดำคุยมาเนี่ย นะ
ใดนะว่าอยู่คนอยู่ใด
เมื่อ
อยู่ใดดำสัน
ชอบใช้ความรุนแรง
อยากจะจ่าย เอามือนะครับทุบลงมาดันมา นี่
จะเอาแบบไหน เอาไอ้นี่อยู่ข้างบนไหม
หันให้เอายังไงนาย บอกได้เลยชอบยังไงบอกได้เลยนาย หันให้เหมือนกัน
ยัง
ปลอกแฮนด์ สีฟ้า สวยงามนะครับเข้ากับตัวรถได้เลย อ่ะ จอลองใส่ปลอกแฮนด์แล้วขับดูสิว่าแรงจริงไหม อย่าให้นายต้องกังวล อย่าให้นายต้องคิดมากว่า มันใช่ไหม
ยากมาก
สวิตช์เปิดปิดก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น3 step นะครับ นี่นะครับ3 step กลางวันก็ปิดได้นะครับเพื่อ รักษาโหลดของเราไว้
เราสาย
เตะลงใช่
<laughs> เช็คดูนะครับว่าเป็นยังไงหลอดไฟ
ตาเจ็ดเอ้ยโอ้ยถ้าจะสตาร์ท
อ๋อนึกว่าสตาร์ทมือเนี่ยสตาร์ทหน่อยครับ
สตาร์ทมือ
เอามือสตาร์ทครับรถนี้สตาร์ทมือจอนสตาร์ทมือดิ เอานะครับ
ไหนล่ะ
นี่สูงตามปิด มันจะมีล็อกเล็กๆเจ้าของเดียวไม่ชินเอายัดไปเลยมันได้แล้ว
อาจจะขอมาลองดูครับ เดี๋ยวไม่ชินเลย
เอานะครับเทคนิคการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เล็กๆน้อยๆลูกค้าหลายท่านก็ยังเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ
อาจจะหมดตังค์ครับ
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม